ยังไม่มีดอกนะครับตอนนี้กรรมการขานชัดเจนนะครับ ต่อไปเบอร์เจ็ดกลมๆนะครับเบอร์เจ็ดกลมๆครับ กรรมการนับหนึ่งครับ กรรมการจุดนับสองครับ กรรมการจุดนับสามครับ
ที่มัน นาต้อยกับกระบี่ฟาร์มครับน้องฟิว
สี่
ตัวต่อไปครับตัวผัดเดียวครับ
ต่อไปเบอร์หกครับ
หันหน้ามาห้ากรอบพอดีครับ
เบอร์เจ็ดสี่ดอกนะครับ
โอ้บนร้อยครับบนปีย่าเน่ครับตัวนี้ผมว่า
สองดอกครับ
<laughs>
สอง ดอกครับ
ต่อไปกลุ่มดำครับ
ต่อไปเบอร์ห้าครับผมเบอร์ห้าครับกลงไม้ขาวดำครับ
โอ้ลมแรงมากครับ
ยังไม่มีดอกนะครับ สี่ครับต่อไปเบอร์สี่ครับ
ตรงที่มีธาตุรอบบุญนะครับ
สองดอกครับตอนนี้สองดอกอยู่นะครับ ครับ
ต่อไปกลมๆกับเลขสามตัวกับเลขสามตัวเดี๋ยววนดูว่าเราต่อครับ
เบอร์สามครับกลมๆ กรรมการนับหนึ่งครับ สามดอกครับ สามดอกครับ
ไปสปอร์ตกับเบอร์สองกับ เซเพลกับเซเพล
สี่ดอก สี่ดอกอยู่นะครับ
ห้าดอกกับเซเพลห้าดอกตัวสุดท้ายครับ
ห้า ครับ ต่อไปเบอร์หนึ่งครับ
เดี๋ยวกรรมการวนครับ ทางภาพทางเสียงนะครับขาดขาดให้ให้
ไม่ร้องนะครับ ต่อไปไปหัวราวนะครับ
ไปว่าเล่าครับไปว่าเล่า
เริ่มตัวที่หนึ่งร้อยนะครับ
นกข้าวรอยตัวนะครับวันนี้นกข้าวชิงรอยตัวครับ
หกดอกนะ เจ็ดดอกเจ็ดดอกนะครับเจ็ดดอกที่หนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ เบิ้ลเซ็งเซ็งนะครับรู้สึกว่านะครับยังไม่ชัวร์นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับว่าของใครได้ที่หนึ่งนะครับนกตัดที่กี่ดอกนะครับสามสิบแปดรางวัลไม่กี่อึดใจครับเราจะได้รู้นะครับว่าของใครจะได้ที่หนึ่งแล้วนกกี่ดอก
เอาเลย
จะตัดที่กี่นะครับ มาเริ่มตัว
ขั้นปีก่อนครับ
นะครับเบอร์หนึ่งร้อยนะครับตัวห้อยสุดท้ายนะครับเบอร์หนึ่งร้อยครับ น่าจะเป็นเสือดำนะครับตัวนี้ครับ กรรมการจุดนับหนึ่งครับ กรรมการจุดนับสองครับ กรรมการจุดนับสามครับต่อไปเบอร์เก้าสิบเก้าครับ
น้อยอ่ะ ไม่เบิร์น
กรรมการจุดนับหนึ่งนะครับ
ไอ้เชียร์กันมึงย่อนก
หนึ่งเดียวนะครับ เบอร์เก้าสิบแปดกลมกลมครับ กลมกลมไม้ขาวดำลูกเล็กนะครับ กรรมการจุดนับหนึ่งครับ กรรมการจุดนับสองครับสองดอกครับไปครับเบอร์ เก้าสิบเจ็ดนะครับ สองดอกครับหนึ่งคู่มาแล้วนะครับหนึ่งคู่ครับ สองคู่สี่ดอกแล้วนะครับกรรมการจุดนับสี่ครับ
ตัวนี้บนปียาของจริงผมว่านะ
หกดอกครับสามคู่ครับตอนนี้ครับรอขันอย่างเดียวครับ แปดดอกครับมาแล้วครับแปดดอกนะครับ
โอ้ บนปียาครับบนปียาของจริงเลยครับ
ครับเก้าครับต่อไปเบอร์เก้าสิบหกครับ กรรมการจุดนับหนึ่งครับ กรรมการจุดนับ สองดอกครับต่อไปเบอร์เก้าสิบห้าครับ กรรมการขันนะครับก่อนขันครับผม นับสองหนึ่งคู่นะครับกรรมการจูดขานให้แล้วนะครับ สองดอกไม่เป็นเพลงนะครับชุดหลังนะครับ เบอร์เก้าสิบสี่นะครับสองดอกแล้วครับ กรรมการจูดขานสามครับ สามดอกครับต่อไปสิบสามกลมๆครับ กรรมการจูดขานหนึ่งครับ กรรมการจูดขานสองดอกครับตอนนี้สองดอก สามดอกครับ สี่ดอกนะครับกรรมการจูดขานสี่ดอกครับสี่ดอกครับ
มันเหนียวร่างกันนี่
ยังไม่มีนะครับยังไม่มีดอกนะครับกรรมการขานชัดเจนนะครับตอนนี้ครับ ต่อไปเก้าสิบเอ็ดครับหัวขาวนะครับ นับหนึ่งนะครับตอนนี้กรรมการจุดนับหนึ่งครับ นับสองครับ นับสามดอกครับสามดอกครับตอนนี้ต่อไปเก้าศูนย์ครับ กรรมการจุดนับหนึ่งครับ ซุ้มเสือสุราษฎร์นะครับเจ้าแมวนะครับ สามดอกนะครับแปดสิบเก้าครับ ต่อไปเบอร์แปดสิบเก้า กรรมการจุดนับหนึ่งครับ กรรมการจุดนับสองครับ สองดอกครับ กรรมการจุดนับหนึ่งครับ
ยังครับไม่ออกครับหนึ่งสอง
กรรมการจุดนับสองครับ สองดอกครับต่อไปแปดสิบเจ็ดครับแปดสิบเจ็ดกลมๆครับ
หนึ่งสอง
กรรมการจุดนับสองครับมาแล้วหนึ่งคู่ครับ
สี่
สี่ดอกครับตอนนี้ครับ
สี่ดอก
สี่ดอกครับเบอร์แปดสิบหกครับ นับหนึ่งครับ นับสองครับ นับสามครับตอนนี้สามดอกครับ สี่ดอกครับ ห้าดอกครับ กรรมการจุดห้าดอกนะครับต่อไปแปดสิบห้าครับ กรรมการจุดนับหนึ่งครับ กรรมการจุดนับสองครับ กรรมการจุดนับสามครับ กรรมการจุดนับสี่นะครับสี่ดอกต่อไปเบอร์แปดสิบสี่ครับ กรรมการจุดนับหนึ่งครับตอนนี้ครับเบอร์แปดสิบสี่ครับ
ยังครับ
บอยเปียวมันครับ อ๋อเล่นอะไรได้แล้ว
ดอกเดียวครับ
เสียดายครับจังหวะนี้
ต่อไปแปดสิบสามครับ
ยังครับไม่เอา ยัง
ทีมงานจากสุไหงโกลกนะครับ
นับหนึ่งครับ แปดสิบสองครับต่อไปเบอร์แปดสิบสองครับ
ไม่เอาครับไม่เป็นเพลงนะ ไม่เอาครับ ไม่
ต่อไปแปดสิบเอ็ดครับ
เละปากครับ เหยียบเปียกยังยังครับ
ยังไม่มีดอกนะครับตอนนี้ครับ
มาครับ
ต่อไปเบอร์แปดศูนย์ครับแปดศูนย์กลมๆครับ
สอง สามฝั่งนี้ครับ
สามดอกครับ ต่อไปเจ็ดสิบเก้าครับ เอาต่อไปควางครับเจ็ดสิบแปดครับ กรรมการจุดนับหนึ่งครับ กรรมการจุดนับสองครับ นับสามครับ
ครับหลังครับหลังจากเจ๊ครับ
เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดครับต่อไปครับ
ไม่เอาครับพลิกพลิก
สี่ดอกตัวเดียว
เพลงเรียกอยู่ ไม่เอาครับ
สามดอกก็ตัวเดียว หมดแล้วนะครับคร่าวคร่าวคร่าวอยู่นะครับตอนนี้นะครับยังไม่เป็นทางการนะครับสามดอกน่าจะติดสักหนึ่งตัวนะครับ
เอารอแล่แป๊บเดียวครับ ว่า ทีหนึ่งนะครับ ทีหนึ่ง อ่านก เชื่อได้นกไทยนะครับ
สนับสนุนโดย การันตีสมุนไพรนกนกดาวนกไม่สดการันตีเพิ่มความสดให้นกคุณ ผลิตภัณฑ์เดอะแชมเปี้ยนแร่ธาตุมหัศจรรย์จบทุกปัญหาในขวดเดียว เอ็มคาร์เซ็นเตอร์สี่แยกบ้านควนจังหวัดตรังซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองคุณภาพ อี บี เอ็ม Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกเกาะสมุยตัวแทนจำหน่ายอาหารนกซุปเปอร์กันตัง เอ็น พี Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกจังหวัดนครศรีธรรมราช นุระยองถ้วยรางวัลจำหน่ายถ้วยรางวัลทุกชนิดปลีกส่งราคาเป็นกันเอง ริมเลซีฟู้ดท่าสลาอาหารทะเลสดๆน้ำจิ้มรสเด็ดบรรยากาศติดทะเล ชานหาดใหญ่ฟาร์มฟาร์มนกเฟนซีสายร้องเล่นประสบการณ์ยาวนานกว่าแปดปี